สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเย็นครับ อยู่กับผมครับ เหมือนเดิมครับ หนุ่มบ้านโนน นี่ ปักปลาช่อนครับ เบ็ดปักเรา นี่ครับ เหยื่อเด็ดครับ จิ้งหรีด ไปครับ ไปปักกันครับ วันนี้จะอยู่บ่ค่ำหรอกครับ ถ้าปลามันกินบ่ดี ผมก็อยู่บ่ค่ำหรอก ถ้าปลากินดีผมก็จะอยู่ค่ำ ไป <laughs> ไปครับทุกคน หลังแรก ข้างล่างตรงนี้เลย ปลานิลมันเยอะครับทุกคน ปลานิลจะมากวนก่อนดิ เดี๋ยวใส่ก่อนครับทุกคน นี่ครับทุกคน หลังแรก นี่ ไป ลุยกันต่อครับ ขี้โคลนลึกจังเลยทุกคน เละ นี่ครับทุกคน อีกหนึ่งหลัง นี่ครับ บรรยากาศสระ นู่นครับ โอ้โห ร้อนจังเลยทุกคน ไป ผมขอใส่ก่อน หลังที่สามทุกคน ไปครับ ลุยกันต่อ อ้าย ร้อนจังเลย นี่มุมนี้ปลานิลเยอะทุกคน เอาลองใส่ดู เอาตรงนี้ดีกว่าทุกคน นี่ ตรงนี้เลย ตรงที่ปลายเบ็ดเนี่ย นี่หลังหนึ่งทุกคน จะใส่อ้อมไปนู่นแหละครับ ใส่ห่างๆ ครับ เหยื่อเรามีน้อย เดี๋ยวขอใส่ให้มันเสร็จก่อนครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมายามด้วยกัน ลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีแต้มบ่ ไปครับ หลังสุดท้ายแล้วครับทุกคน หลังสุดท้ายทุกคน ร้อนเลยครับ ปลานิลเยอะ ปลาหมอเยอะครับทุกคน มันมากวนเหยื่อเราก่อน เหยื่อเรามันเป็นเหยื่อจิ้งหรีดด้วยครับ ปลาน้อยเล่นก่อน เอาไว้มาลุ้นด้วยกันครับทุกคน ว่าจะได้แต้มบ่ ปลาช่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกัน ไปครับทุกคน ไปลุ้นด้วยกันครับ รอบนี้ผมก็เก็บแล้วนะทุกคน เก็บเลย เหยื่อเราหมดครับ บ่มีเหยื่อใส่ ยังอยู่ทุกคนหลังนี้ เหยื่อเราหมด เราบ่มีเสริมเลยครับ ปลาน้อยมันเล่น ปลานิลนะครับ เฮ้ย เอ้า ติดครับทุกคน นู่นน่ะ น่ะ ดิ้นๆ น่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน อ้าว ติดปลาอะไรเนี่ย นี่ทุกคน หลังแรกของเราที่ใส่นะ จิ้งหรีดก็ยังบ่ตายเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องวน นี่ครับ วนกลับมา แล้วค่อยมาเก็บเป็นหลังสุดท้าย เผื่อมันจะติดปลาครับ ไป อึ๊บ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย หลังนี้หลุดทุกคน ดูรอยมันกินครับ เนี่ย ดูเบ็ดเรา ดูเบ็ดเราดู ฟาดขึ้นมาอยู่บนนี้เลยครับ เก็บเลยครับ เก็บเลย เหยื่อเราบ่มี ถ้าเราจะรอเหยื่อก็นู่นนะครับ ทุ่มนู่นแหละทุกคน เพราะต้องรอจับจิ้งหรีดตอนกลางคืน แป๊บนึงครับทุกคน ไป ไปดูหลังที่มันติดก่อนนะ หลังไหนเนี่ย ดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้น หลังไหน เฮ้ย ปลาอะไรทุกคน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปลาช่อน เอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้โห เสียดายมันบ่มีเหยื่อทุกคน เก็บก่อน พันหญ้าด้วย เดี๋ยวหลุด อุ้ย มา ขึ้นมา โอ้โห โอ้โห ทุกคน สวยเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อน แป๊บนึงครับ โอ้ย มีแต้มจนได้ เรียบร้อยทุกคน แต้มแรกเรามาแล้ว โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้แต้มแล้ว สะใจ สะใจ รอบเดียวกลับเลยครับทุกคน ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง โอ้ ยังอยู่ครับทุกคน มองเห็นเลย เอ๊ะ อะไร จิ้งหรีดตายเลย โอ้ ยังบ่ตาย นี่ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะ เสียดายจิ้งหรีดครับผม ยังบ่ตายเลย เผื่อมันจะติดให้ งั้นก็เอาปักไว้นี่ก่อนครับ ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า โอ้ย หลังนี้เหยื่อหมด เป็นปลาน้อยครับทุกคน กวน เนี่ย ปลาน้อยมาเล่นก่อน เดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อยังอยู่ทุกคน ยังอยู่คือเก่า เก็บเลยครับ รีบออกไปข้างนอกด้วยทุกคน เก็บก่อนครับ นี่ก็เหยื่อหมดทุกคน น่าจะได้ตัวเดียวนั่นแหละครับ ปลาน้อย ปลานิลครับ มันมาตีกินเหยื่อเล่น เก็บก่อนครับ เหลืออีกแค่บ่กี่หลังทุกคน หลังนี้เหยื่อก็ยังอยู่ เก็บก่อน เก็บก่อน วนกลับมาหลังแรกทุกคน ที่ว่าผมปล่อยไว้นะ ที่ว่าเผื่อปลามันติดนะ บ่ติดทุกคน บ่เข้าเลย เก็บเลยครับ เก็บกันเลย แต่เหยื่อยังดิ้นอยู่เลยทุกคน จิ้งหรีด นี่ครับเนี่ย เก็บครับ เก็บ ไปอีกหลังหนึ่ง มุมนู่นครับทุกคน ที่ว่าเหยื่อมันเหลือ ก็เลยปล่อยไว้ ได้ตัวเดียวเหรอครับทุกคน ติดปลาช่อนหนึ่งตัว เหยื่อเราบ่มีด้วย ถ้ามีเหยื่อผมก็จะใส่ต่ออยู่ ช่วงนี้ใส่ได้สบายเลยครับ ถ้าเกิดเรามีเหยื่อ ปลาน้อยมันจะกวนช่วงหัวค่ำครับ พวกปลานิลน่ะ ปลานิลน้อย กวนช่วงหัวค่ำ ไหนนะเบ็ดเราอยู่นู่น อ้าว ทุกคน มารอบนี้เหยื่อหมด นี่ครับเนี่ย เหยื่อหมด เหยื่อบ่มีเลย เก็บครับทุกคน ได้แต้มอยู่ทุกคน โอ้ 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 โอ้ย โอ้โห เละ ดูทุกคน ขี้โคลน <laughs> ล้างก่อน โอเคทุกคน นี่ครับ ได้หนึ่งแต้ม ไซส์สวยอยู่ทุกคน กำลังกินเลยครับ ไซส์นี้ เหยื่อเราบ่มีด้วย หายากครับ ถ้ามีเหยื่อผมก็จะใส่ต่ออยู่ครับทุกคน ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลย ช่วงนี้แหละครับ ช่วงค่ำๆ เนี่ยปลาช่อนกำลังกินเลย แต่ผมมาใส่ตอน 5 โมง ตอนเลิกงานครับ ปลานิลมันมาเล่น มากวนเหยื่อเราก่อน เอาไว้ส่ำนี้ครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหนุ่มบ้านโนนด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่มาให้ดู มีคลิปใหม่ๆ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ